ช่วงนี้ ที่สวน ปรับเปลี่ยนกันให้น้ำใหม่นะครับ เป็น ให้วันละ2ครั้ง ตอนเช้าให้เท่าเดิมนะครับ ให้ตอนบ่ายอีกครั้งหนึ่งมาดูเหตุผลกัน ทำไมผมทำอย่างนั้นนะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ ทุเรียนยืนต้นตายเยอะที่สุดนะครับ ขี่รถผ่านมาสวนที่เป็นดินทรายนี่เริ่ม ใบตก ตั้งฉากกับพื้นโลกแล้วก็เริ่มร่วงนะครับ ผมว่าไม่น่าไว้วางใจเป็นสภาพอากาศที่เลวร้ายมากสำหรับทุเรียนเนาะ มันจะส่งผลมาตั้งแต่ตอน ช่วงหน้าหนาวนะครับ จริงๆก็มาตั้งแต่หน้าร้อนที่มีใบซันเบิร์นนะครับ เรามากระทบหนาวต่อต้นทุเรียนที่ไม่แข็งแรงพูดถึงต้นทุเรียนที่ไม่แข็งแรงนะครับ ส่วนที่แข็งแรงมีใบเขียวเยอะๆเขาก็จะรอดไปได้ทุกสภาพอากาศนะ รากเดินดีมีใบเขียวนะครับ เขาจะรอดไปได้ทุกสภาพอากาศแต่ถ้าไม่นะครับ ตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้วเนาะมันก็จะมีซันเบิร์นมาพอมา ถึงหน้าหนาวนะครับ ใบเขาจะเริ่ม ห่อกลางไม่สุดนะครับ แล้วก็มีขอบใบหยักนะครับ ใบเล็กๆแล้วก็ใบหยัก ทำให้เราวิเคราะห์เรื่องน้ำยากมากนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดทุเรียนมันเริ่มใบตกไม่กลางตอนเช้าเนี่ยเราก็จะ ไม่ให้น้ำตอนเช้า เพราะว่ามันเป็นลักษณะของทุเรียน ที่อิ่มน้ำแล้วแต่ว่า มันไม่ใช่ในความเป็นจริงในช่วงนี้นะครับ มันกระทบหนาวมาหนาวก็หนาวจัดนะครับ หนาวจัดมาก็มาร้อนจัด เป็นสภาพอากาศที่ให้น้ำยากมาก วิเคราะห์ยากมากครับ แต่ว่าผมได้ตัดสินใจไปแล้วเนาะว่า ช่วงนี้ผมจะให้น้ำ2ครั้ง ตอนเช้าให้ปกตินะครับ แล้วให้ตอนบ่ายอีกรอบนึง เอาเป็นว่าผม เอาไม่ไหวแล้วมันกระทบหนาวมาแล้วก็ แตกยอดใส่อากาศร้อนมันไม่ไหวจริงๆครับ เอาก็คือโสตายครับ ถ้าเกิดว่ารากไม่เน่าก็ค่อยรอดเนาะรากเน่าก็ ซ่อมไป เอาจำนวนเยอะไว้ครับ เอา เพื่อนที่เขาเยอะไว้จำนวนที่ตายก็คงจะมีบ้างเนาะก็คงจะมีบ้างแต่ก็คงไม่เยอะเท่ากับให้เขาปล่อยให้เขา กระทบแดดตายนะครับ เอาเป็นว่าแดดมันร้อนมากนะครับ แดดร้อนมากตอนกลางวันความชื้นสัมผัสในอากาศก็ต่ำมากครับ ผมถึงเลือกที่จะเปลี่ยนเป็นให้น้ำ2ครั้งนะครับ แล้วหญ้าที่โคนต้นนี้ อันนี้ผมถ่ายนานแล้วนะครับ ตอนนู่น ตั้งแต่ตอนเริ่มฉีดยาแต่ตอนนี้เขามีหญ้าเขียวหมดแล้ว ผมจะไม่เอาออกนะครับ ผมจะตัดใบตัดยอดของหญ้าออกนะครับ ไม่ให้มันขึ้นสูงแค่นั้นเอง มันสภาพอากาศแบบนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ แดดร้อนมากตอนกลางวันร้อนแบบ ร้อนมาก ผมว่า ทุกท่านควรพิจารณาสวนตัวเองได้แล้วนะครับ คุมโคนได้ก็คุม ถ้ามีแรงพอที่จะพางแสงได้ก็พางนะครับ เนี่ยสภาพตอนที่เขานอกหนาวมาใบเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่ค่อยชันนะเขาจะตกแบบนี้ทำให้เราวิเคราะห์น้ำยากนะครับ แต่ผมได้ตัดสินใจแล้วผมว่าจะลด2ครั้งนะครับ ลด2ครั้ง ต้นไหนที่จะรากเน่าตายก็ ซ่อมใหม่แต่เอาจำนวนเยอะไว้เนาะครับเอาจำนวนเยอะไว้ให้เขารอด ไปถึงหน้าฝนให้ได้เนาะครับเอาแค่พยุงไปถึงหน้าฝนแล้วตอนนี้ ส่วนสวนของท่านจะยังไงก็ แล้วแต่ท่านเนาะผมมาเล่าสู่ฟังเนาะครับพิจารณาเองตาม สภาพความเป็นจริงของสวนท่านนะครับแต่ว่า ขอเตือนไว้โดยเฉพาะดินทรายนะครับขับรถผ่านมาจาก วันแค่2วันเองนะครับ เมื่อวานก็แค่ใบตกเฉยๆวันนี้เริ่มใบร่วงนะครับผมเห็นเริ่มใบร่วงเขาก็ให้น้ำกันเยอะแล้วให้น้ำ นานขึ้นนะผมเห็นเขาให้น้ำนานขึ้นสวนใกล้ๆกันก็ขี่รถผ่านเป็นประจำเนาะก็เห็นว่า เริ่มใบร่วงผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปดูสวนอื่นๆมา คือช่วงนี้ผมไม่ค่อย พูดจริงๆว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจในเรื่องของ น้ำเลยเพราะว่ามัน ใบที่มันกระทบหนาวมามันออกอาการแปลกๆเนาะมันทำให้เรา วิเคราะห์สิ่งต่างๆผิดได้เนาะครับ ผมก็เลยลังเลแต่ว่าได้ตัดสินใจแล้วทั้งทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ผมจะให้น้ำ2ครั้งครับ ท่านไปดูแลอย่างใกล้ชิดพิจารณา ส่วนของท่านดูนะครับส่วนของท่านดู ถามว่าผมกลัวรากเน่าไหม ก็ต้องมีบ้างครับก็ต้องปล่อยไปครับ ต้นไหนไม่แข็งแรงถึงเขา จะไม่รากเน่าเขาคงตายแดดอยู่ดีเนาะ ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับผมพิจารณาให้น้ำ2ครั้งแล้วนะครับ ส่วนสวนของท่านก็ลองพิจารณาดูครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ